เอ่อพูดถึงร่วมงานภาพยนตร์กับที่จีนนะคะแบบตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยติดขัดตรงไหนอยู่ล่ะคะร่วมงานภาพยนตร์ที่จีนนะคะตอนนี้ยังไม่เริ่มเลยติดขัดตรงไหนอยู่เอ่ย
ใครนะคะ อ๋อค่ะ เอ่อแพนคิดว่าคงอยู่ใน process ของการเอ่อดูตัวนักแสดงนะคะ และในเรื่องของการขั้นตอนของของทางทางเอ่อเขาเรียกไงทางเรื่องของเขามากกว่า เพราะว่าในส่วนของเราเนี่ยก็ยังยังไม่ได้มีขั้นตอนอะไรหลังจากนั้น แต่ได้มีการบวงสรวงไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
คือตอนนี้ก็อยู่ในขั้นเตรียมการเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
อืมเขาได้มีคุยอะไรมามากกว่านั้นหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ก็คือเราตอนนี้เราก็รออย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องรอตามขั้นตอนของเขา เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มาก เพราะฉะนั้นมันคงต้องใช้เวลาในการเอ่อเขาเรียกว่าเรียบเรียงทุกๆขั้นตอนเนาะ และคนจำนวนที่ใช้มันก็ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
พอพอจะรู้ไหมคะว่าจะได้เริ่มตอนไหนอะไร
ถ้ารู้เดี๋ยวรีบบอกเลย
พี่แพนพูดถึงน้องหมาหน่อยอ่ะครั้งที่สามยังไม่จบเลยครั้งที่สี่มาอีกแล้ว
ค่ะ
ยังไงคะ
เอ่อ ก็เอ่อแพนเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีข้อเท็จจริงอะไรที่มากกว่านี้ ซึ่งเอาเป็นว่าแพนแพนคงไม่พูดมากกว่านี้แล้วกันเนาะ ก็เอ่อจริงๆเรื่องเนี่ยจบไปตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะค่ะ แล้วก็น้องหมาเองก็ให้คุณน้าไปไปอยู่กับคุณน้าแล้วในในตอนนี้นะคะ ก็ก็ก็เรียบร้อย
จริงๆแล้วคือต้องเราพาให้พี่ยามพาเขาไปเดินตลอดทุกวัน
เอ่อจริงๆแล้วเขาก็เป็นเหมือนคนที่มีจิตอาสาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เห็นว่าเออได้พาไปออกกำลังกายกัน เขาก็จะเอื้อเฟื้อในส่วนนี้
แล้ววันนั้นคือพี่ยามทำหลุดหรือว่ายังไง
จริงๆก็คงต้องบอกว่ามันมีอีกหลายๆเรื่องที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นอกเหนือจากการควบคุมของเราอะนะคะ ซึ่งซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แพนเองก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น แล้วก็อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้ว เราคงไม่อยากให้มันเกิดซ้ำขึ้นอีก เราก็ไม่ได้เพิกเฉยในส่วนนี้นะคะ ก็ก็ก็เสียใจมากๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
มีวิธีการป้องกันยังไง
โอ้แน่นอนค่ะ เราทำตั้งแต่คราวที่แล้ว และทุกๆครั้งที่ผ่านมานะคะ อย่างดีที่สุด
มันมันด้วยความที่มันมีเหตุการณ์เกิดซ้ำๆอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นวิธีใหม่ๆที่น้องหมาเข้าไปเรื่อยๆเราก็ต้องอัปเดต ตัวเขาด้วยไหม
จริงๆน้องหมาเป็นหมาที่นิสัยดีอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่ามันมีอีกหลายๆอย่างที่มันมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราจริงๆอะนะคะ ก็อยากให้อยากให้ลองเขาเรียกว่าไงดี คือคืออย่าเพิ่งตัดสินแพนเพียงเฉพาะสิ่งที่คุณอ่านเท่านั้นเนาะให้ให้คิดหลายๆแง่มุมละกัน เราก็พยายามทำในส่วนของเราให้ได้ดีที่สุดละค่ะ
แฟนบอกว่าเคลียร์จบตั้งแต่ครั้งที่แล้วเคลียร์อะไรบ้างคะคุณพ่อเป็นคนเคลียร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณพ่อเป็นคนคนดูแลในส่วนนี้ค่ะ
เคลียร์ตกลงกันยังไงคะวันนั้น
ก็มีการมีการตกลงกันตามความสมควรนะคะ
เห็นว่าครั้งนี้เขามีเรียกร้องค่าเสียหายอะไรด้วยไหมคะแพน
อ่าจริงๆไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่ก็เป็นการเป็นการคุยกัน
แต่ครั้งที่แล้วยังไม่จบเลยนี่เอาจะเอาไปพ่วงกับครั้งที่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เดี๋ยวคงต้องดูอะค่ะ แต่คิดว่าน่าจะสามารถเจรจากันได้เรียบร้อยอะนะคะ
แต่ตอนนี้น้องหมาก็ไม่ได้อยู่กับเรา
ใช่ค่ะ ก็ไปไว้กับไปไว้กับคุณนาแล้วค่ะ
ตัวเราค่อนข้างติด พักพิงเหมือนกันเรารู้
อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ค่ะ คนละตัวกัน แต่ว่าจริงๆตัวไหนคือเราเป็นคนเลี้ยงเราก็รักอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ในในช่วงเวลานี้ละกันแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะดูจัดสรรพื้นที่ของเขาให้ให้ได้ให้ได้เอ่อเขาเรียกไงลงตัว
เราน้อยไหมคะทำไมเข้าแต่บ้านนี้
ก็อย่างที่บอกเนาะคือมันมีอะไรหลายอย่างมากบางทีที่ที่เราก็พยายามนะคะแล้วมันก็อยู่นอกเหนือจากการที่เราจะจะดูแลในส่วนนี้เนาะก็ก็เอาเป็นว่าเราก็เอ่อที่ขอบคุณทุกคนดีกว่าคือมีหลายๆคนที่ส่งกำลังใจกันมานะคะแล้วก็ห่วงมากว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะให้กำลังใจกันก็ขอบคุณมากค่ะจริงๆทุกอย่างก็ค่อนข้างเรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านเหลือเหลือตัวไหนหรือว่าไม่ไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิคะน่าสงสารจังเหลือเหลือยังมียังมีอยู่ค่ะยังมีอยู่ก็ยังเอ่อสมาชิกก็ยังก็ยังเยอะยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อมาตรการ เข้มขึ้น
อะไรนะคะ
มาตรการเข้มขึ้น
แน่นอนแน่นอนอันนี้คือเราเราวางไว้ตั้งแต่ ทุกๆครั้งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องมีการเอ่อเขาเรียกว่าเข้มกันมากขึ้นอืม
อันนี้รออีกเมื่อไหร่คะถึงจะเคลียร์ที่ศาลนะน้องไก่
เออแพนไม่แน่ใจนี่ต้องถามคุณพ่อนะคะ
ก็คือเรื่องราวทั้งหมดคุณพ่อจัดการ
ใช่แล้วค่ะ
อืม